ค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆมาชมลูกหมาเร็วนะคะ เพื่อนๆน้องหมาหมา อายุกี่เดือนคะ
อ่าอันนี้เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งนะนี่น้องเป็นพี่เลี้ยงของน้องหมาหมา <laughs> พี่เลี้ยง แล้วมีเด็กอยู่ตรงนู้นเขาคงไม่ว่าแล้วมั้งมีเด็ก Can I take a picture of these two? But I cannot take your picture. Only for the dog. Only for the dog. Don't show your face into the camera. Okay. Hey, what's your name? Hello, baby. Hello, hello. รู้ไหม ตัวนี้น่ารักก็ตัวนี้ สวัสดีจ้า ชื่ออะไรเอ่ย หนูชื่ออะไรเอ่ย Little Baby ที่บ้านเราชื่อ Little Baby ตัวใหญ่เยอะ อายุประมาณเดือนกว่านะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ซนมากเลย ตัวนี้ซนมากเลยลูกทำอะไรอยู่ Hello, what's your name? What's your name? มันกัดด้วย Hello. Hi. เพื่อนๆชมความน่ารักของน้องหมาหมาเร็ว น้องหมาหมาน่ารัก โอเค I only take a picture of the hand, but don't show your face inside the camera, okay? Very cute. Yeah, yeah. Oh, that, don't put too many hand on her. <laughs> She feel she feel uncomfortable. She feel uncomfortable. Hello, hello. I would like to have two more. Okay, let two more and put here. <laughs> เอามาใส่นี่ เห็นแต่มือเด็กไม่ให้เห็นหน้าเดี๋ยว ตัวนี้โดนหยอก Two more, okay. Okay, let me put let let me put them inside the basket. Okay. But
โอ้โดนเด็กลุม
โดนเด็กลุกอุ๊ย โควิดก็ไม่สนแล้วนี่
น้องอย่าปีนน้อง
น้องอย่าปีนลูกแม่ เฮ้ยเพื่อนๆมีสามตัวนะคะ อายุประมาณเดือนเศษๆค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่ามาเราถ่ายไม่เห็นหน้าเด็กไง เพราะว่าเดี๋ยวผิดกฎจรรยาบรรณมีเห็นแต่มือไม่เป็นไร นะคะ ว้าว baby baby น่าเอ็นดูน่ารักน่าชังค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายสัก ห้านาที น่ารักมากเลยมีชื่ออะไรเอ่ย นี่เป็นหมาพันธุ์ไทยเนาะน่าจะเป็นพันธุ์บางแก้วหรือเปล่า หน้าเขา หักหักสั้นๆน่าดู
อันนี้ชิสุผสมปอมปอม
ชิสุผสมผสม Can you bring your face up a little bit?
เพิ่งซื้อมา วันนี้ ยังไม่ มีชื่อ
Can you move your face? Can you move?
อย่าออกนะ
วันนี้พยายามเขาอยากวิ่งเล่นไง
จะพาน้องกลับร้านแล้ว ฟ้าหลุด
โอเคสามนาทีก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่ยัง
เดี๋ยวจะพาน้องกลับร้านแล้ว ค่ะขอบคุณน้องมาก ๆ เลยนะคะโดไป
น้อง
<laughs> หนีไปแล้วตัวโน้นโน้นวิ่งไปแล้วสองตัวนี้ยังอยู่
น้องนอนนะ
เดี๋ยวถ่ายสามนาทีพอเดี๋ยวน้องเขาจะพาไปพาน้องไปนอนแล้วเดี๋ยวเมามือ เมามือนะเขาไม่ให้ถูกมาก ตะกี้ตัวนั้นโดนลุมซนมากเลย ตัวดำมันซน
ตัวเล็กนี่เราเก็บมาให้
โอเค put inside thank you ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ